โอเค ก็สวัสดีครับ อันนี้ เปิดรายการใหม่นะ จะมีรายการใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อช่อง สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ เราตั้งชื่อ รายการว่า S DEVIL นะครับ ก็คือปีศาจ size S นะครับ ปีศาจตัวเล็กนะ ประมาณนั้นนะครับ
ลงบอกถามตาสันดูให้พาลงไหม
ก็คือ
จะถามดู
เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอ่ะ ทำแล้วก็ เลย record ไว้แล้วกันนะครับเป็นวิดีโอ
ถามตาสันดู ถ้าสันพาลงไปก็ลงไป
ไว้นะครับ อันนี้เข้าเข้าสู่สงกรานต์พอดีนะครับ ก็ผมอยู่กับหลานนะ เออผมผมชื่อดีนะนะครับ ก็ เออ พาไปเที่ยวนะครับ พากันไปเที่ยวนะ ที่แก่งแห่งหนึ่งนะ แถวจังหวัดมุกดาหารนะครับ แถวจังหวัดมุกดาหารนะ ริมน้ำโขงเลยนะ จะมีอ่าอันนี้หลานสามคนนะครับ แล้วก็มี น้าผมนะครับเขาเรียกว่าตานะครับ ตาเสกหนึ่งคนนะ หลานมีคุณ ปอแก้วนะครับ คุณใบปอ แล้วก็คุณใบเฟิร์นนะครับ อ๋อ แล้วก็ปอขวัญนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เวลา ไปไหนมาไหนก็ตรงบันไดนี้ระวังนะสำหรับเด็กนะครับ ผมรู้แหละ ผมพูดไปเรื่อยแล้วก็ตัดเอาได้นะครับ ไม่มีปัญหา ลงถึงข้างล่างแล้ว
ของตาหลวงยายคูณนะครับ ว้าย ชุบว้ายลูก
ผมมีซาวด้วยนะ มีซาวให้นะ มาใส่นะ
เดินดีๆเดินดีๆ
เดินดีๆ
เดินดีๆ
ไป อันนี้ น้ำเชื่อไหมถามกันนะ
ลงไป แบมือแล้ว แห้งแห้ง
คือเขาอยากลงนะเรื่องของเรื่องนะครับ เขาอยากจะลงนะ แต่ว่า ตรงนั้นเชี่ยวมากนะ มันมีตรงเชี่ยวกับตรงที่ธรรมดานะ แต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับ
ได้ไหม
เพราะว่าพลาดไม่ได้
น้ำเชี่ยวไหม ดูน้ำเลยน้ำเชี่ยวไหมแบบนี้ น้ำแรงไหม แรงไหม แรงนิดเดียวเหรอ
แรงนิดเดียวหนูไปกลางน้ำ
ลอยไปไกลนั่นน่ะถ้าลงไปน่ะลอยไปไกลนั่นน่ะ ไม่ได้กลับมาเลยนะ
หนูเล่นแบบตื้นๆไม่
อ๋อตื้นตื้นเหรอ
หนาว เขานั่งนั้นน่ะ หนูบอกว่าเขานั่ง นั่งตรงนั้นนะ หลังกว่า แล้วโยนใส่
ไปเล่นทรายได้ เล่นทรายแล้วค่อยล้างมือ
โดนโดน
เห็นวิดีโอบอลนี่มันมันอยู่หาดมันเป็นน้ำโขงมองแก้ง
หนึ่ง
มันมีหาดอยู่น้อยเจ้าจีมาเบิ่งหลานบ่สิมันเล่นบ่ข่อยส่งวิดีโอไปจะเบิ่งเบิ่งวิดีโอเบิ่งตามากับพากันมา
แต่หนูเล่น
เดี๋ยวจะลงดูก่อนจะลงเดี๋ยวก่อนจะลงดูวิดีโอก่อน
ไม่ก็ต้องเดินกลับไปเปลี่ยน
แก้วก็ไปสิ ไปไหมล่ะ
ไม่
โอ้แก้วแก้วมันเล่นชุดนี้เลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดนั้น
ไม่ได้
หืม
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเล่นยังไงล่ะ
หนูไม่ต้องยากแค่หนูดึงกางเกงขึ้นก็ตก
ตาลงไม่ได้ตานี่นี่ออกตาที่จะลงยังไง
ตาตาตาไปช่วยไม่ได้
ตาช่วยไม่ได้
ตาช่วยไปด้วยกันเลย
เออมันแห้งแค่นี้
แห้งแห้ง
ไหลแห้งไม่ลง
ตรงนี้นะตรงนี้ผมไม่ได้ดอกแต่ว่าทะลุไปนั่นคักเลยล่ะทะลุไปคุณนะ
ฉันยาหนูเล่นแบบตื้นไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้
แต่ว่าแต่ว่าแถวนี้ช่วยทันอยู่แต่แถวนั้นเรียบร้อยเลย
มันเอาไว้อยู่แล้วตรงนั้นตรงนี้แรง
แถวแรงนั่นน่ะ
นี่หนูทำ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงรอตะหลวงมาแป๊บเดียว
มันมีน้ำเชื้อหนูก็เอาไปใส่
ทำยังไง
อาปากก็ อาปาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อน อาปากรอ
เริ่ม นี่เริ่มห้ามยากแล้วนะครับเริ่มลงไปแล้วนะครับ นี่ก็ คนดักไว้ในน้ำหนึ่งคน
ยืนเฉยยืนเฉย
ก็อยู่ข้างบน
รองเท้าถอดเลยรองเท้าถอดเลยขึ้นมาถอดขึ้นมาถอดรองเท้าถอดไว้ข้างบนเลยเดินลงไปค่อยๆเดินลงไปอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
ลงไปทั้งตัวแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับหนึ่งคน
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลพอพอพอ พอพอ อยู่แค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแหละเออเลิกแค่นั้นแหละ เอออยู่แค่นั้นแหละ
หนูที่เกียจใส่เสื้อแบบพวกมันคัน
เออ ห้ามเลยกรรมการนะกรรมการเสื้อชมพูน่ะห้ามเลย อ่าอยู่ห้ามเลยอยู่อยู่กรรมการเช็คไว้น่ะ ไหน
เฮ้ยเฮ้ยไปต่อ เมื่อกี้ค่ะ
ลงไปเลยลงไปเลยมีมีเสื้อเปลี่ยนอยู่เขามีเสื้อให้เปลี่ยนอยู่ลงไปเลย นั่นลงไปเลยเสื้อเข้ามาด้วยอยู่ อยู่ในรถ จะลงไหมจะลงแบบนั้นไหม
อ่าแล้วก็
เออ
นั่นแหละนะครับ ตรงนั้นเชี่ยวนะค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ก็ไม่ให้ไปนะครับให้อยู่แถวๆนี้ใกล้ๆแล้วกันนะ
เอาเสื้อมาให้ไหม เอาเสื้อมาให้ไหม เล่นเลย เออนั่นแหละ
อ่าแล้วก็ เราเป็นเด็กนะครับเขาก็จะลืมหรือหรือเผลอนะครับเขาก็จะเล่นไกลๆเรื่อยๆนะครับก็ต้องมีคนคอยดูนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น บางทีก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะครับ ต้องห้ามบ้าง เขาก็อาจจะอาจจะโกรธแหละแต่ว่า
พอแล้วพอแล้วอยู่นั่นแล้วพอกลับมากลับมาเลิกเลิกกลับมาเออกลับมาอย่าไป
ดีกว่านะครับ ให้ปลอดภัยดีกว่าที่ที่สุดครับ แล้วก็ นอกจาก แบบเทปนี้นะ มันก็จะมีไปที่ เขื่อนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ จะมีเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งอยู่ ก็เดี๋ยววันหลังมาให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้อดีก็คือหลานผมนี้เขาจะอยู่ใกล้ธรรมชาตินะ เขามีสวนมีทุ่งของเขานะครับ ให้วิ่งให้ทำอะไรเยอะ เลี้ยงวัวด้วยนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยนะ ก็วันหลังๆอาจจะมีพาไปพาไปดูกันนะครับ ไปดูอะไรสนุกๆกันนะ มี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  อาจจะตกปลาจับปลาอะไรเงี้ยนะครับ หาเห็ดไม่ไม่แน่นะ เดี๋ยวพาไปหาเห็ดวันหลังเดี๋ยว คือ มีอะไรให้ดูที่ไม่เหมือนช่องอื่นแน่นอนนะ
อะไรอ่ะอะไร
ก็ลมลมค่อนข้างแรงนะครับ ในวันวันที่ไปถ่ายนะ นะครับ แล้วก็ มีคนเล่นแหละ มีคนเล่นนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูนะ เพราะว่าถ้าเลยไปนิดนึงมันก็ค่อนข้างเสี่ยงมาก ต้องดูใกล้
พอแล้วพอแล้วอย่าไปไกลเออไปไกล
แล้วก็เป็นสิ่งที่
อาสันอาสันอาสัน
ผู้ใหญ่กังวลแหละนะครับ การเล่นกับน้ำเนาะนะครับ
เดินมาเดินมาเดินมาใกล้เดินมาด้วยกันอ่า
โดยเฉพาะหน้าร้อนนะ เขายิ่งจะแอบไปเล่นกันนะครับ เราจะไม่ค่อยรู้นะ ผู้ใหญ่ต้องตามให้ทันนะ
ขวัญไม่ต้องมุดเลยขวัญน่ะ
แล้วก็แหล่งน้ำที่เที่ยวทุกอย่างให้ระวังพวกของมีคมนะครับ เวลาเดินนะ โดยเฉพาะเด็กที่แบบว่าไม่ใส่รองเท้านะครับ
อ่าค่อยๆเดินมากลับมา
จะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีเศษแก้วหรือเศษไม้แหลมประมาณนี้นะครับ
อ่ากลับกลับ
จะหมดสนุกเลยนะครับ ผมเคยนะตอนเด็กนะ
เดินมา
กลางป่าเงี้ยเรียบร้อยเลยนะ
อ่า
มามามาปอขวัญปอขวัญ นั้นโยนรองเท้าลงน้ำเด้อ เอาเลยเด้ หนึ่ง
แล้วก็ไม่รู้
ขึ้นมาสุดท้าย
โยนไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ
หนึ่ง
อ๋อเก่งเก่งน้ำเชี่ยวยังเล่นได้เลยเก่งน้ำเชี่ยว ขนาดน้ำเชี่ยวยังเล่นได้
ไปสาม ขวัญ ขวัญ สอง
อ่านี่ที่หนึ่งนะ อ่าผมลืม้
โอ ย
จริงๆเล่นสองรอบนะรอบนึงก็ไม่เล่นอีกพ่อแม่เข้ามานะครับ ก็เลยเล่นอีกรอบนึง
เอาบอกว่าโยนลงไปเลย
แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูตรง โขดหิน ข้างบนนะโขดหินข้างบนนะครับเรือ
เดินไปดูเดินไปดูแล้วก็เอาออกไป
อ่าล้างมือนะ
คราวนี้ห้ามลงแล้วนะเชี่ยวนะระวังนะมาเชี่ยวนะนะ
อ๋อนั่นเห็นไหมครับปีศาจจริงๆนะครับ
มือเปื้อนเหรอ
ปีศาจจริงๆ
ล้างมือล้างมือก่อนล้างมือเร็วล้างมือเร็ว
พี่ก็จะโยนดินเข้าปากกันแล้วนะครับ
ล้างมือล้างมือ
แกะน้ำเผาด้วยนะครับผมพาไปดูนะว่าคลื่น
เราอยากเล่นป่ะ เราอยากเล่น
แก่งตรงนี้มันแรงแค่ไหนนะ
รีบล้างรีบล้างอ่ะขึ้นมา
แรงมากนะครับ ขนาดเรือที่สตาร์ทออกมายัง
ระวังระวังหาตาสันอ่ะ
อยู่ตรงนี้นิ่งๆอยู่นานนะครับต้องเร่งเครื่องหนีแก่งตรงนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วย คนที่กดรีวดูจะเห็นอยู่นะ วิดีโอของแก่งนะ ระหว่างนั้นก็เด็กไป เด็กไปข้างบนแล้วเด็กไปตรงโขดหินแล้วนะครับ เขาจะลงมาเล่นกันอีกรอบนึงนะครับ ทำไปทำมานี่ยังไม่รู้จะโพสต์ตรงไหนเลยนะครับ น่าจะ YouTube แหละ YouTube หนึ่งแล้วก็อีกสักเพจหนึ่ง เป็นวาไรตี้ไปนะดีกว่าขายของเฉยเนาะ แล้วก็บ่นเอา มีอะไรเขาดูหน่อยครับ ยกที่หนึ่ง แล้วก็ย้ายที่นะครับ
เราจะมาตรงนี้มา
แล้วเราก็จะไม่ได้
เป็นไงได้ไหม มาพี่ดีมาแล้วค่อยๆเดินไปลุงไปมัน
ระวังระวังแก้วนะระวังแก้วอยู่ใกล้มันอย่าไปใกล้นะ เดี๋ยวมันบาด
น้องแก้ว แล้วก็เรื่องหลุมนะเรื่องหลุมนะครับแล้วก็ความสูงต่ำ
ไปเดินไป ระวังล้มนะ
ของหินอะไรเงี้ยนะจะทำให้คนล้มได้นะอ่าเห็นไหมหลุมใหญ่ๆ
ตอนแรกว่าจะไม่เล่น ตอนแรกว่าจะไม่เล่น
เราจะไม่เล่นบ่
ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแต่อยากเล่น
ลึกไหมระวังนะ อ้อมไปอ้อมไป ไป
อืมก็มีได้บรรยากาศอยู่เนาะ
สวยสวย
ได้บรรยากาศได้บรรยากาศได้นี่
อ่าหมดแล้วนะครับก็
ระวังนะลูกระวัง
หมดสำหรับ อี พี แรกนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวมีอีกนะครับ ก็ นอกจากหลานตัวเอง แล้วลูกคนอื่นก็มีนะลูกเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยววันหลังนะประมาณนี้นะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะรายการใหม่ของเขานะ S Devil นะครับ เลี้ยงลูกปลอมนะครับ อี พี หนึ่งนะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ